แลกของขวัญกันหน่อยปะ
ตอนนี้เหรอ ใครจะไปหาทัน
ไม่ได้ต้องคิดอะไรเยอะนี่ก็แค่ เอาอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในตัวมาแลกกัน
ที่มีอยู่ในตัว อืม อืม ก็ได้
พร้อมนะ
อืม
3 2 1นี่หลอกด่าอีกป่ะเนี่ย
ไม่ได้หลอกด่านะ คิดไปเองมั้ง